And two hour อุรังอุตัง Thai boxing show. Okay, before we go on with the boxing, we have to do the opening ceremony, and right now, please welcome the V I P, Mister Mo! And his bodyguard. โอ้โห มิสเตอร์บาโลของเรามาพร้อมกับป้ายยินดีต้อนรับ Welcome to อุรังอุตังโชว์ โอเค Security check confirm ต่อไป Mister บาโล go to the lift. Let's go in up. อ้าว มิสเตอร์บาโลขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว Stop Show ซาฟารีเวิลด์ Bangkok Thailand.
ชกมวยชกมวย
Thank you, Mister Balo. Very good. Okay, our ceremony has already finished. So now I will welcome you to the first show, the, the music performance. My our talented the musician, please clap your hand. Mini concert, Rock Band Show. Okay, stand by. Are you ready? My friend, so. Rocker, rocker. เฮ้ยมีแดนเซอร์ด้วย อ้าว Okay, thank you, thank you. Please clap your hand. Thank you, my friend. Hey, finish. Hey, you finish, show, get out. Ah. <laughs> โอเค Hey, เรารับชมโชว์ชุดต่อไปกันดีกว่า The next show อุรังอุตัง Thai Boxing Show เอาละฮะก่อนอื่นไปพบกับทางด้านแชมเปี้ยนมุมน้ำเงินก่อนเลยดีกว่า Ladies and gentlemen, please welcome Mister สายลมสิทธิ์จามอน the Blue Corner.
ชกมวยชกมวย
อ่าเอาละครับโอ้โห Hey, high five. Oh, you can smile show people.
I'm sorry เอางี้ดีกว่านี่แชมป์ก่อนจะเป็นแชมป์มาได้ต้องมี skill มาโชว์กันสักนิดหนึ่ง Fighting skill โชว์แชมป์ Fighting skill โชว์ The One Punch Man เฮ้ย เฮ้ย พี่ชาย ใส่เข้าไปเลย เออเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าแชมป์ของเรานี่มีโชว์ชุดพิเศษมาให้ท่านผู้ชมดูกัน Special The Magic Show ลูกกอล์ฟหนึ่งลูกแชมป์ว่าไปฮะ Thank you, thank you. One more. Slow motion, one more time. Thank you. Hey! นี่รู้มากนะเอาคืนมาเลย เออแชมป์ท้ากันไปขนาดนี้แล้ว Kiss me โชว์หน่อยดีกว่า So sweet. เฮ้ย นี่ไง โอเคและนี่นะครับ The Blue Corner อ่า Very strong มา sit down เชิญนั่งที่ฮะ Trainer Trainer Take care หน่อย เออ เฮ้ยเฮ้ย Come down เออเอาละครับพบกับทางด้านแชมเปี้ยนเราไปแล้วพบกับทางด้านผู้ท้าชิงกันบ้างดีกว่า Ladies and gentlemen, please welcome Mister โบวี่สิทธิ์ทองสามวา The Red Corner เออ โอ้โห สะออนสวัสดีครับ How are you? อืม Shake hand. เออ Very good. Hey. นี่สงสัยบุกไปไม่ได้มีปัญหาแล้วขอ staff หน่อย staff โอ้ staff biker Uh, thank you, so beautiful. My let's go.
เลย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 
Very smart. เอ้ยกลับมาทางด้านนี้ดีกว่า Red corner, him very strong, him want sit up show. พร้อมแล้วลงไป นับ one two three, come on, man. Seven, eight, nine and ten. อืมแข็งแรงขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณครับอืมอืมจับกันไม่ได้อย่ามาจับนะ Hey, don't touch me. Oh, no touch, don't touch me. โอเค โอเค และนี่นะครับ The Red Corner. อ่า Thank you, sit down, please. เชิญครับ เอาละฮะมาทางด้านนี้ดีกว่าอาจจะสงสัยเราเอารถกอล์ฟสีหวานแหววคันนี้มาจอดทำอะไรฮะ This is a car for timekeeper. Reach up to the well like this.
มันเป็นรถโรงพยาบาลเลยใช่ไหมไอ้นั่นน่ะ
อ้าวมาแล้ว Sit here. Hey ผมเห็นผมติดเฮ้ย Oh my God. Hey, get out, get out. No, I like that. โอเค เอาละฮะ สงสัยเด็กเก็บของออกมาผิดคิว ไปพบกับตัวจริงเสียงจริงเลยดีกว่า Please welcome Mister ตลี The timekeeper. เอาละเดินครับตัวจริง ทักทายคนดูหน่อย สวัสดีครับ เออโอเค เฮ้ยเออ not sure. Hey, you clear Natalie? Not sure. Oh, hey, calm down, calm down. Hey, Champ, stop. No, you know. Okay, what do you want? She wants show dance. Okay, music มา Natalie special song. Please clap your hand, Miss Natalie. อ่า music please. โอเค thank you เอาละฮะอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือกรรมการห้ามมวย The referee for today, please welcome Mister นิพนธ์เนียนกรัดอ้าวสวัสดีครับ ไม่รักไม่อะ เลยสตาร์ลาวัน ฮะ ด้านนอกทำเอาโอเค checking อืมเอ้มองซ้ายขวาแน่นหนาดี กำยาน เฮ้ย เฮ้ย ห้ามจับฮะเอ่อต้องทัชได้แน่นอนแข็งโป๊กเลยลงมาเอ้ย left and right very strong inside เฮ้ย เฮ้ย นี่คู่ชกอยู่นี่นั่นกรรมการนะ Are you okay? เอาละฮะก่อนการชกมวยไทยต้องมีการกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อน warm up ร่างกายกันนิดนึง exercise วันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากแขกนะฮะมาคอยดูแล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย calm down อ่าและนี่นะครับ The Red Corner เอ้ยไอ้ โอ้โห ล่วงไปข้างหลังเออ sit down เอาละฮะเรามาดูการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ของทางด้านแชมเปี้ยนกันบ้างดีกว่า เออมิสเตอร์สายลม กราบลงไป Thai style Thailand only นี่ very strong beautiful เฮ้ย what เฮ้ยโอ้โห ทำดาว นี่ฮะอย่างที่บอกแชมป์ของเรานี่ชกมาทั้งหมดสามสิบกว่าไฟ ให้ชัดเลยเออเข้ามุมและนี่แหละครับ The Blue Corner เอ้ยวางแข้งขยายยกไป sit down สตาร์ทลาวัน Entertain อ่าฮะ Pretty pretty girl thank you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย No love scene no kiss เออเอาละฮะกรรมการเรื่องนักชกลงกลางเวที ready fight Red corner hit เข้าไป blue corner สวนกลับเข้ามาฮะ left kick โอ้โห red ขยับขึ้นมา elbow elbow ลงไม่ลงลงไม่ลงเป็นร้อยแล้วนะเออ ลงไปแล้วเบรกเบรกเบรก Are you okay? โอเค fight red corner hit เข้าไป นี่นี่นี่เบรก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 เขาเขาเขา one two three four five six เฮ้ย เทรนเนอร์ คุยกับนาตาลีหน่อยเลยยกหนึ่งกับสามนาที one round is three minute เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วนาตาลีขอโทษเฮ้ย พอแล้วเออนี่ไหนๆก็เบรกแล้วขอน้ำหน่อยนะน้ำหน่อยนะโอเคนาตาลี I want water โอ้โห เหมือนโบกทางโน้นลงทางนี้ เออ นี่ นี่เขาก็ยืนรอแล้วแหม เฮ้ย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  แล้วมัน มัน โอ้โห มาแล้ว สวยงาม thank you man โอ้โห start round two อ่า นาตาลี โอ้โห แล้วมันจะรีบหมุนไปไหนล่ะ เออ พยุงตัวก่อน เอาละกรรมการเรียกนักชกลงกลางเวที ready fight red corner hip full kick red gun kick โอ้โห ว้าว one two three four five six seven eight เฮ้ย
โอ้พี่ติมดูข้างบนดูข้างบน
เฮ้ย ไอตัวแก้ผ้าเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย get out get out เฮ้ย what is it มวยปล้ำ wrestling quickly count count one two three โอ้ Stop I'm sorry come back you come back to มวยไทย red corner hip full back kick one two three four five six seven eight Hey, are you okay? Doctor เหรอ Oh, doctor! Hey, doctor, help me!
โน่นด็อกเตอร์มา
อ้าว Doctor, quickly! Let's go! Let's go this side, let's go. อ่า Give me a bag. Give me. อ้าว เฮ้ย อะไรวะน่ะเฮ้ย ท่าอะไรอ่ะ เช็คเหรอ เช็คเหรอนะ เช็คไหวไม่ไหวด็อกเตอร์ว่าไงด็อกเตอร์ส่ายหน้าบอกไม่ไหวกรรมการสั่งยุติการชกแชมเปี้ยนอันดับสองไซด์ลมซิจามา อ่า And the winner is the blue corner. เฮ้ย ครับ stretcher โอเค stretcher stretcher อ่ะมาแล้วเนี่ยผมไม่ทันใจเลยเอาละ รอแป๊บดนตรียกนักมวยขึ้นมาลงเปพร้อมแล้วก็ let's go เฮ้ย เฮ้ย spinning kick บักแซ่ เอาละครับการแสดงโชว์อุรังอุตังของเราได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ We hope you enjoy the show. Have a nice day and see you again.
Please give a big, big hand for ลิงอุรังอุตัง Show! Ladies and gentlemen, please check your belongings before leaving the stage. And